ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ภายใต้สถานการณ์อันเร่งด่วนเซียวเซียงหลินไม่มีเวลาให้พิจารณาสิ่งใดจึงลงมือกระตุ้นมุกเทพวิถีรังสรรค์ตามความต้องการของเฉินเซี่ยงทันที เพียงไม่นานมุกเทพวิถีรังสรรค์จึงได้ปลดปล่อยพลังงานเข้าสู่ข่ายพลังเคลื่อนย้ายในระดับที่มีความรุนแรงยิ่งขึ้น ข่ายพลังเคลื่อนย้ายสั่นสะท้านอย่างบ้าคลั่งชั่วขณะนั้นเฉินเซี่ยงพบสัมผัสอำนาจพลังมิติเวลาอันแรงกล้าปรากฏขึ้นเด่นชัด ครั้นแล้วข่ายพลังเคลื่อนย้ายก็ได้ปะทุลำแสงเจิดจ้านี่คือสัญญาณของการเปิดห้วงมิติแต่หลังจากนั้นกลับไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นมาจากความผันผวน ชัดเจนว่าห้วงมิติไม่มีความเสถียรจึงเป็นการเปิดช่องทางที่ไม่สมบูรณ์ เฉินเซี่ยงเป็นเจ้าใช่หรือไม่ เสียงของหลิวเมิ่งเอ๋อดังผ่านช่องทางมิติ พี่สาวเมิ่งเอ๋อเป็นข้าเอง เฉินเซี่ยงตอบกลับทางฝั่งของเจ้ามีปัญหาอย่างนั้นหรือ ทำไมการเปิดช่องทางมิติจึงเป็นเช่นนี้ สามีข้ามีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นที่นี่เสียงของเซียนเซียนดังขึ้นยามนี้พวกเราไม่อาจระบุสาเหตุได้แน่ชัดแต่เท่าที่รู้ก็คือแม่น้ำวิญญาณท้าพิภพถูกกลืนกินโดยดินแดนอื่นและที่สำคัญมันไม่ได้อยู่ในวัฏจักรเดียวกันกับดินแดนวิถีรังสรรค์ ทำไมถึงได้เฉินเซี่ยงหันไปมองหน้าเซียวเซียงหลินซึ่งทั้งสองรู้สึกสับสนไม่ต่างกัน พวกเจ้าบอกว่าแม่น้ำวิญญาณถูกกลืนกินโดยดินแดนจากวัฏจักรอื่นแล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นดินแดนจากวัฏจักรอื่น หรือว่าพวกเจ้าค้นพบยันตราวิธีรังสรรค์และกฎพลังที่มีความแตกต่างเซียวเซียงหลินเร่งถาม ก็ทำนองนั้น ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งเดือนก่อนในช่วงเวลานั้นพวกเรายังปรับแต่งข่ายพลังไม่สำเร็จตงฟงจิงกล่าวเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากจู่ๆพวกเราก็รู้สึกถึงพลังมิติเวลาที่รุนแรงเข้าปกคลุมก่อนที่พวกเราจะค้นพบว่าอยู่ภายใต้ห้วงมิติอื่น หาก หากเป็นเช่นนั้นพวกเราจะไม่สามารถเปิดช่องทางมิติถึงกันได้เพราะกฎพลังมิติมีความแตกต่างกัน เซียวเซียงหลินกล่าวอย่างไรก็ตามหากได้อย่างถึงมนต์อัครมิตรของฟากฝั่งนั้นข้าจะสามารถปรับปรุงข่ายพลังเคลื่อนย้ายเพื่อเปิดช่องทางเชื่อมต่อถึงกันได้ เข้าใจแล้วก่อนอื่นพวกเราจะตรวจสอบสถานการณ์ให้รู้แน่ชัดหลังจากนั้นพวกข้าจะติดต่อกับพวกทะ หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวไม่ทันจบประโยคการสื่อสารก็ถูกตัดขาด เซียวเซียงหลินนำมุกเทพวิถีรังสรรค์ออกมาตรวจสอบก่อนจะแลเห็นว่ามุกนั้นแตกสลายคาฝ่ามือ เกิดอะไรขึ้น เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจแม้จะรู้ว่าการกระตุ้นพลังมีความสุ่มเสี่ยงต่อมุกเทพวิถีรังสรรค์แต่เขาไม่คิดว่าผลกระทบที่เกิดจะรุนแรงถึงเพียงนี้ มุกเทพวิถีรังสรรค์ถูกดูดซาบพลังงานไปทั้งหมดเซียวเซียงหลินถอนหายใจนี่เป็นปัญหาใหญ่การดูดซาบพลังงานของดินแดนฝั่งนั้นมีความรุนแรงมากเกินไป แม้จะประสบปัญหาใหญ่แต่เฉินเซี่ยงไม่ยอมย่อท้อเขากล่าวขึ้นว่าข้าจะต้องได้รับมุกเทพวิถีรังสรรค์มิฉะนั้นพวกเราจะไม่สามารถติดต่อกับพวกนางได้ มุกเทพวิถีรังสรรค์ของท่านเจ้าสำนักมีไว้สำหรับขับเคลื่อนข่ายพลังดังนั้นข้าจำเป็นต้องสอหาที่จากที่อื่น เฉินเซี่ยงนึกตรองอยู่ครู่ครั้นจึงไปพบกับฉูจินฟง ปัจจุบันฉูจินฟงบรรลุข้อตกลงกับหยางเกิ้นหมิงแล้วพวกเขาร่วมกันขุดค้นพฤกษ์เซียนวิธีรังสรรค์จากสายแร่ในพงไพรหมอกน้ำเงินโดยไม่กลัวเกรงนิกายมหาเพลิง ท่านเจ้าสำนักข้ามีเรื่องต้องการสอบถามกับท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวสำหรับดินแดนวิถีรังสรรค์ที่พวกเราอาศัยอยู่ก็คือดินแดนที่ทรงพลังที่สุดในวัฏจักรหมื่นเต๋า ฉะนั้นท่านสมควรรู้จักดินแดนในวัฏจักรหมื่นเต๋าที่เรียกว่าแม่น้ำวิญญาณท้าพิภพ ชูจินฟงพยักหน้า ชูจินฟงเป็นลูกศิษย์ของเทพเจ้าทีรังสรรค์เฉินเซี่ยงคิดว่าเขาอาจรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ปัจจุบันแม่น้ำวิญญาณท้าพิภพชั้นที่หนึ่งถูกดินแดนอื่นกลืนกิน เฉินเซี่ยงกล่าว ชูจินฟงสูดหายใจลึกครั้นจึงเอ่ยถามว่าเจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เฉินเซี่ยงบอกเล่าถึงการติดต่อกับกลุ่มคณะของเซี่ยนเซี่ยนให้ชูจินฟงได้รับรู้อย่างละเอียด หากเป็นเรื่องจริงก็อธิบายได้ว่า ส่วนหนึ่งของวัฏจักรหมื่นเต๋าได้หลอมรวมกับมิติอื่นชูจินฟงกล่าวในอดีตท่านอาจารย์เคยพูดว่าพวกเขาสร้างวัฏจักรหมื่นเต๋าได้อย่างสมบูรณ์แบบจึงต้องการให้มันคงอยู่ในระยะยาว แต่ตอนนี้พวกเขาออกจากที่นี่ไปแล้วพวกเขาจะรู้หรือไม่ว่าส่วนหนึ่งของวัฏจักรหมื่นเต๋าได้ถูกหลอมรวม เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นจริงสิแล้วปรากฏการณ์นี้ถือเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้าย ถือเป็นเรื่องร้าย ชูจินฟงกล่าวภายใต้ระบบของวัฏจักรหมื่นเต๋าดินแดนวิถีรังสรรค์มีบทบาทในการถ่ายเทพลังงานไปยังดินแดนอื่นภายใต้วัฏจักรหมื่นเต๋าเพื่อหล่อเลี้ยงให้ดินแดนอื่นก่อกำเนิดสรรพสิ่งทั้งหลายจนกลายเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ สำหรับดินแดนที่มีความสมบูรณ์แล้วจะมีการปลดปล่อยพลังงานย้อนกลับมาที่ดินแดนวิถีรังสรรค์นี่คือการหมุนเวียนพลังงานอย่างไม่รู้จบและท้ายที่สุดวัฏจักรหมื่นเต๋าก็จะเป็นนิรันดร์ อย่างไรก็ตามปัจจุบันพลังงานที่ดินแดนวิถีรังสรรค์ถ่ายเทออกไปมีการรั่วไหลและหากไม่มีการหมุนเวียนกลับมาดินแดนวิถีรังสรรค์จะมาถึงวาระแตกดับ ชูจินฟงกล่าว ชัดเจนว่ามันคือเรื่องร้ายอย่างแท้จริง หากว่าดินแดนวิถีรังสรรค์ถูกหลอมรวมหรือกลืนกินไปด้วย เมื่อถึงเวลานั้นจะยังมีการหมุนเวียนพลังงานหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เป็นไปไม่ได้ เพราะดินแดนวิถีรังสรรค์เป็นดินแดนที่แยกส่วนอยู่ในวัฏจักรหากมีเพียงดินแดนวิถีรังสรรค์เพียงหนึ่งเดียวในวัฏจักรดินแดนวิถีรังสรรค์ก็จะถึงคราวอวสานฉูจินฟงเดินไปมาอย่างกระสับกระส่ายกลุ่มของท่านอาจารย์จะต้องรู้เรื่องนี้อย่างแน่นอนหรือการที่พวกเขาออกไปก็เป็นเพราะสาเหตุนี้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่าดินแดนจากวัฏจักรอื่นกำลังจะกลืนกินดินแดนในวัฏจักรหมื่นเต๋าไปทั้งหมด หากเป็นเช่นนั้นพวกเราจะย้อนลงไปที่ดินแดนอื่นได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆคิดว่าพวกเราทำเช่นนั้นไม่ได้เชื่อว่ามันมีการปิดกั้นทางห้วงมิติแล้ว ชูจินฟงมองไปยังท้องฟ้าระยะไกลอยู่ครู่ครั้นจึงกล่าวเสียงตื่นตื่นขึ้นว่าข้าทำความเข้าใจได้แล้ว นี่คือการทำลายล้างดินแดนวิถีรังสรรค์โดยเฉพาะ ได้ยินเท่านั้นเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดกับแดนบรรพกาลวิถีรังสรรค์เดิมทีสถานที่แห่งนั้นมีแปดโครงร่างสัญญาบรรพบุรุษและมันเป็นสิ่งที่ปิดผนึกทรัพยากรพลังจำนวนมหาศาลเอาไว้ดังนั้นจึงมีการทำลายล้างเพื่อกระจายทรัพยากรพลังไปยังดินแดนอื่น อย่างไรก็ตามทรัพยากรพลังจากเกาะเทพเจ็ดพูดผูและขุนเขาวิถีรังสรรค์ได้ตกค้างอยู่ในดินแดนวิถีรังสรรค์ขณะที่ขุมกำลังเจ็ดขุนเขายังคงอยู่นอกจากนี้ยังมีเก้าตระกูลวิถีรังสรรค์ปรากฏขึ้นท้ายที่สุดทรัพยากรที่ตกค้างจะอยู่ในครอบครองของพวกมัน ขณะที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่มีทางได้อาจเอื้อม หรือจะเป็นไปได้ว่าการทำลายล้างครั้งนี้เป็นการฆ่าล้างขุมกำลังเจ็ดขุนเขาและเก้าตระกูลวิถีรังสรรค์ ไม่สิมันสมควรเหตุผลมากกว่านั้นมิฉะนั้นท่านอาจารย์จะไม่ตัดสินใจไปจากที่นี่โดยไม่บอกกับข้า ชูจินฟงรู้สึกจุกในลำคอหากเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ไม่บอกเขาถึงการทำลายล้างครั้งนี้ก็เท่ากับปล่อยให้เขาตกตายอยู่ที่นี่ เดิมทีเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ต้องการทำลายล้างเกาะเทพเจ็ดภูผูก็เป็นเพราะต้องการกำจัดอำนาจพลังของบรรพกาลวิถีมารใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม ใช่ อำนาจพลังปีศาจของบรรพกาลวิถีมารไม่ใช่สิ่งที่สามารถยับยั้งได้เดิมทีบรรพกาลอื่นร่วมมือกับเขาแต่สุดท้ายก็ถูกครอบงำด้วยอำนาจพลังปีศาจของบรรพกาลวิถีมารขณะที่มังกรปีศาจเพชฌฆาตถูกผนึกประทับเอาไว้ชูจินฟงกล่าวปัจจุบันมังกรปีศาจเพชฌฆาตสมควรอยู่ในดินแดนวิถีรังสรรค์หรือจะเป็นไปได้ว่าเป้าหมายของพวกเขาก็คือการทำลายมังกรปีศาจเพชฌฆาต ปัจจุบันครึ่งชีวิตของมังกรปีศาจเพชฌฆาตถูกมังกรเพลิงสีชาติกลืนกินไปแล้วประเด็นนี้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าเทพเจ้าวิถีรังสรรค์อาจมีสาเหตุอื่นในการทำลายล้าง ดูเหมือนพวกเราจะมีเพียงทางรอดเดียวนั่นคือช่องทางจากกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ชูจินฟงนำกุญแจต้นกำเนิด อัคคีวิถีรังสรรค์ออกมาถือไว้เดิมทีอาณาเขตอสุนิบาตต้นกำเนิดก็คือดินแดนที่แยกส่วนอย่างอิสระบางทีดินแดนแห่งนั้นจะช่วยให้พวกเรารอดพ้นจากหายนะครั้งนี้ ปัจจุบันประตูสู่อาณาเขตอสุนิบาตยังไม่เปิดตัวจึงไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าสถานที่แห่งนั้นมีสถานการณ์เป็นเช่นไรกันแน่ ท่านเจ้าสำนักท่านคิดว่าเจ็ดนิกายใหญ่และเก้าตระกูลวิถีรังสรรค์จะรับรู้เรื่องนี้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาคิดว่าวาระการทำลายล้างที่กำลังเข้ามาใกล้สมควรมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้คนอื่นๆได้รับรู้ ข้าไม่อาจรู้ได้ชูจินฝมขมวดคิ้วข้าจะลองสอบถามกับตระกูลวิธีรังสรรค์ที่เป็นพันธมิตรดูก่อนหากพวกเขาไม่รับรู้ข้าจะบอกเล่าสถานการณ์เพื่อดูว่าพวกเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร ฉูจินฟงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเขาออกเดินทางจากเมืองโอสถไทหยวนทันทีเพื่อไปเข้าพบผู้นำตระกูลวิถีรังสรรค์ที่เป็นพันธมิตร ทางด้านเฉินเซี่ยงกลับมาที่คฤหาสน์บนเนินเขาแม้คฤหาสน์แห่งนี้มีความโอ่อ่าอลังการแต่บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาไม่มีชีวิตชีวาเท่าที่ควร เดิมที่เฉินเซี่ยงตั้งใจว่ากลุ่มคณะของเซี่ยนเซี่ยนที่จะตามมาสมทบจะทำให้คฤหาสน์แห่งนี้มีชีวิตชีวาแต่ใครจะไปคิดกันล่ะว่าแม่น้ำวิญญาณจะถูกดินแดนจากวัฏจักรอื่นเข้ากลืนกินเสียอย่างนั้น ไม่จำเป็นต้องกังวลอย่างไรนักตราบใดที่พวกเรายังสามารถติดต่อกับพวกนางได้พวกเราก็จะคิดหาวิธีการได้อย่างแน่นอนเซียวเซียงหลินกล่าวปลอบใจเฉินเซี่ยง ยามนี้พวกเราต้องรอฟังข่าวจากท่านเจ้าสำนักก่อนจะวางแผนการขึ้นต่อไปเฉินเซี่ยงนั่งอยู่บนระเบียงสูงในคฤหาสน์จึงมองเห็นทิวทัศน์ระยะไกลได้ชัดเจน ผ่านไปไม่กี่ชั่วยามฉูจินฟงก็กลับมาซึ่งเขามาตรงที่คฤหาสน์ของเฉินเซี่ยงเป็นลำดับแรก เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงนั่งอยู่บนระเบียงสูงฉูจินฟงก็ทะยานขึ้นมาด้วยสีหน้าจริงจัง ท่านเจ้าสำนักมีเรื่องไม่ดีอย่างนั้นหรือ เห็นสีหน้าของฉูจินฟงเขาก็ตระหนักได้ว่ามีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น ใช่ข้าต้องการสอบถามเรื่องสำคัญกับเจ้าและเจ้าต้องตอบข้ามาตามตรงฉูจินฟงวางมือบนไหล่ของเฉินเซี่ยงยามนี้สีหน้าของเขาดูจริงจังเป็นอย่างมาก ข้าจะตอบคำถามของท่านด้วยความสัตย์จริง เฉินเซี่ยงพยักหน้ากล่าวเขารับรู้ได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง เจ้ารู้จักวิหารมังกรจักรพรรดินิกายคชสารมังกรและนิกายวิถีรังสรรค์หรือไม่ ฉูจินฟงเอ่ยถาม แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงรู้จักขุมกำลังเหล่านั้นเป็นอย่างดีเพราะเขาเป็นอดีตสาวกนิกายคชสารมังกรและมันคือสถานที่ที่ทำให้เขากลายเป็นลูกศิษย์ของเซียวเซียงหลิน สำหรับวิหารมังกรจักรพรรดินั้นเขาได้ถูกไล่ล่าโดยเทพมังกรจักรพรรดิตั้งแต่ครั้งที่อยู่ในแม่น้ำวิญญาณชั้นที่ห้า ห้า อย่างไรก็ตามเมื่อเฉินเซี่ยงกลับมาจากเกาะเทพเจ็ดภูผาในครั้งนี้เขาก็ไม่ได้รับรู้ข่าวคราวของขุมกำลังมหาอำนาจแห่งดินแดนวิถีรังสรรค์เหล่านั้น ในปัจจุบันดินแดนวิถีรังสรรค์เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จึงมีความเป็นไปได้ว่าขุมกำลังเหล่านี้จะมีการติดต่อกับขุมกำลังที่มาจากขุนเขาวิถีรังสรรค์และเกาะเทพเจ็ดภูผู ด้วยสีหน้าและคำถามของฉูจินฟงก็ทำให้เฉินเซี่ยงคาดเดาได้ว่าฉูจินฟงจะต้องได้ยินเรื่องที่เขาบ่มเพาะมังกรปีศาจเพชฌฆาตเพราะในอดีตวิหารมังกรจักรพรรดิและนิกายคชสารใช้เหตุผลนี้ในการไล่ล่าตัวเขา ข้ารู้จักเฉินเซี่ยงพยักหน้า ถ้าเช่นนั้นเรื่องที่เจ้าบ่มเพาะมังกรปีศาจเพชฌฆาตก็เป็นเรื่องจริง ชูจินฟงกล่าวถามด้วยน้ำเสียงห้าวต่ำ ไม่ใช่อย่างนั้นเสียทีเดียว เฉินเซี่ยงโคลงศีรษะช้าๆจริงอยู่ว่าข้าเคยปลดปล่อยมังกรปีศาจเพชฌฆาตออกมาแต่ภายหลังมันถูกข้ายับยั้งไปแล้วและปัจจุบันมังกรที่ข้าบ่มเพาะมีความกล้าแกร่งแต่ไม่ใช่มังกรปีศาจเพชฌฆาต ท่านเจ้าสำนักท่านสมควรรู้มาว่าครั้งที่ท่านติดอยู่ในข่ายพลังไอ้เฒ่าจากตระกูลเทพวิธีรังสรรค์ได้ออกติดตามมังกรที่ทรงพลังจึงเปิดโอกาสให้ข้าเข้าไปช่วยเหลือท่านในครั้งนั้นเป็นฝีมือข้าเองข้าใช้มังกรที่บ่มเพาะล่อลวงพวกมันออกไปเฉินเซี่ยงกล่าว เพื่อจะทำให้ฉู่จินฟงเชื่อถือในถ้อยคำของเขาเฉินเซี่ยงจึงปลดปล่อยมังกรเพลิงสีชาติออกมา เทพอสูรศักดิ์สิทธิ์ในสภาวะชีวีผกผัน ชูจินฟงอุทานด้วยความตกตะลึงมังกรตัวนี้เทียบได้กับมังกรปีศาจเพชฌฆาต หากข้ามีมังกรปีศาจเพชฌฆาตจริงก็เห็นทีว่าข้าจะต้องถูกอำนาจพลังปีศาจครอบงำไปแล้ว ในอดีตข้ามีความขัดแย้งกับนิกายคชสารมังกรและวิหารมังกรจักรพรรดิพวกมันปิดล้อมข้าและพยายามกดดันให้ปีศาจมังกรเพชฌฆาตปรากฏตัวหากข้าสูญเสียการควบคุมจิตใจข้าก็อาจถูกปีศาจมังกรเพชฌฆาตเข้าครอบงำเฉินเซี่ยงกล่าวในสงครามครั้งนั้นพวกมันเกือบทำสำเร็จแล้วแต่โชคดีที่ข้าสามารถยืนหยัดและผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้ ชูจินฟงตบไหล่เฉินเซี่ยงหนักๆข้าเชื่อเจ้า นี่เป็นเพียงเรื่องราวที่ขุมกำลังเหล่านั้นกล่าวลอยๆหากใครจะเชื่อก็ก็ปล่อยให้มันเชื่อไป อย่างไรก็ตามปัจจุบันทุกคนรับรู้ถึงความน่ากลัวของมังกรปีศาจเพชฌฆาตเป็นอย่างดีคิดว่าเรื่องนี้จะแพร่กระจายไปทั่วดินแดนวิถีรังสรรค์ชูจินกล่าวเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะถูกมองเป็นบุคคลอันตราย เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาตระหนักดีว่าไม่ช้าก็เร็วเรื่องนี้จะต้องถูกเปิดเผย ดังนั้นเขาจึงไม่ใส่ใจว่าใครจะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านเจ้าสำนักข้าจะย้ายออกจากเมืองโอสถไทหยวนระหว่างนี้ข้าจะรอการเปิดตัวของประตูสู่อาณาเขตอสุนิบาตต้นกำเนิด หากเขาอยู่ในเมืองโอสถไทหยวนต่อไปก็จะทำให้เมืองโอสถไทหยวนเกิดข้อพิพาทแน่ละว่าเขาไม่ต้องการดึงปัญหามาสู่เมืองนี้อีกทั้งยังจะต้องค้นหาวิธีหลีกหนีภัยพิบัติที่กำลังมาเยือนดินแดนวิถีรังสรรค์ เป็นความคิดที่ดี ปัจจุบันเจ้ามีผลึกเซียนวิถีรังสรรค์มากมายก็สมควรใช้ชีวิตตามสถานที่ต่างๆได้อย่างสุขสบายชูจินฟงพยักหน้า เขาเองก็ค่อนข้างหนักใจในเรื่องของเฉินเซี่ยงเนื่องจากมังกรปีศาจเพชฌฆาตเป็นดั่งฝันร้ายของเจ็ดนิกายใหญ่และเก้าตระกูลวิถีรังสรรค์จึงไม่อาจรับรองได้ว่าขุมกำลังต่างๆจะมีการผนึกกำลังเพื่อจัดการเฉินเซี่ยงหรือไม่ จริงสิท่านเจ้าสำนักเหตุใดมังกรปีศาจเพชฌฆาตจึงปรากฏขึ้นในร่างกายของข้า เฉินเซี่ยงกล่าวถามนี่เป็นสิ่งที่เขาไม่อาจทำความเข้าใจได้แน่ชัด เรื่องนี้มีความซับซ้อน การปรากฏของมังกรปีศาจเพชฌฆาตมีปัจจัยหลายประการ แต่หากเจ้าสามารถยับยั้งมันได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่ง ชูจินฟงกล่าว หลังจากมังกรของเจ้าที่อยู่ในสภาวะชีวีผกผันได้เจริญเติบโตมันจะกลายเป็นมังกรที่ทรงพลังเทียบได้กับมังกรปีศาจเพชฌฆาตแต่จะไม่ชั่วร้ายเหมือนกับมังกรปีศาจเพชฌฆาต บางทีมันอาจเป็นสรรพสิ่งที่มีสองด้าน เจ้าสมควรบ่มเพาะมังกรศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาก่อนขณะที่มังกรปีศาจเพชฌฆาตปรากฏขึ้นในภายหลังมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าสมควรเป็นสายพันธุ์เดียวกับมังกรปีศาจเพชฌฆาตแต่ด้วยความเครียดแค้นและความชั่วร้ายที่ครอบงำจิตใจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้มันกลายเป็นมังกรปีศาจเพชฌฆาต การวิเคราะห์ของชูจินฟงมีความสมเหตุสมผลอย่างยิ่งเพราะเดิมทีเฉินเซี่ยงบ่มเพาะมังกรเพลิงสีชาติขึ้นมาก่อนและในช่วงเวลานั้นเหล่าบุปผางามแห่งพระราชวังหยกล้วนสัมผัสได้ว่ามังกรเพลิงสีมีกลิ่นอายพลังแห่งความชั่วร้ายแฝงเร้นเพียงแต่ตัวเขาไม่อาจพบสัมผัสได้ ท่านเจ้าสำนักผู้นำตระกูลวิถีรังสรรค์ที่ท่านไปพบมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการทำลายล้างดินแดนวิถีรังสรรค์ เฉินเซี่ยงถาม พวกนั้นตื่นตัวเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังบอกกับข้าว่ากุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ก็คือกุญแจสู่หนทางหลุดพ้น แน่นอนว่าปัจจุบันประตูอาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิดมีความเป็นไปได้มากที่สุด ชูจินฟงกล่าวเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาต้องการให้ข้าใช้กุญแจต้นกำเนิดอัคคีวิถีรังสรรค์เข้าร่วมเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งและความมั่นคงของบานประตู แต่เห็นทีว่าข้าอาจถูกกีดกันไม่ให้เข้าสู่ประตูเฉินเซี่ยงกล่าวพลางถอนหายใจ เก้าตระกูลวิถีรังสรรค์และเจ็ดนิกายใหญ่ล้วนหวาดกลัวมังกรปีศาจเพชฌฆาตเป็นอย่างมากและที่สำคัญพวกมันมีความริษยาชิงชังต่อเฉินเซี่ยงในแง่มุมของวิธีปรุงยาเมื่อไม่อาจได้รับสูตรยาและตราประทับพวกมันย่อมจงเกลียดจงชังในตัวเขาจึงคาดเดาได้ว่าจะมีการต่อต้านเขาอย่างแน่นอน มีความเป็นไปได้แต่เจ้าไม่ต้องห่วงเพราะข้าจะออกหน้าให้เจ้าเองฉู่จินฟงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เฉินเซี่ยงส่ายหน้าอย่างไม่กล้าคาดหวังเพราะเขาคิดว่าจะไม่ราบรื่นอย่างแน่นอนหลายฝ่ายต้องคิดว่าข้าคือต้นเหตุของหายนะที่เกิดท่านเจ้าสำนักท่านไม่จำเป็นต้องออกหน้าให้แก่ข้าเอาเป็นว่าข้าจะหาวิธีด้วยตัวเอง กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ขอตัวจากไปทันที เมื่อเขาไม่อยู่ที่เมืองโอสถไทหยวนเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าเมืองโอสถไทหยวนจะเกิดข้อพิพาทเพราะตัวเขาหรือไม่ ข้าเองก็มีกุญแจต้นกำเนิดวิธีรังสรรค์ เฉินเซี่ยงกล่าวปัจจุบันเซียวเซียงหลินกำลังกลั่นสร้างมหาข่ายพลังมิติเวลาตามโครงข่ายที่ค้นพบจากกุญแจต้นกำเนิดวิถีมารหากนางประสบความสำเร็จพวกเขาจะสามารถเดินทางไปยังห้วงมิติอื่นได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ